สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน 1 คัน Mazda 3 Sport ตัวท็อปซันรูฟปี 2013 นะครับ รถสวยไม่เคยชนนะครับ คันนี้ไม่เคยชน 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส มาชมเช็คดูรถทดลองขับเลยนะครับ ผ่อน 4,500 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี Mazda 3 Sport นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ มาชมดูได้ มีซันรูฟนะครับ ภายในสวยภายนอกงาม ไม่เคยชนนะครับ ไมล์แท้ประมาณ 120,000 กิโลเมตรนะครับ ซันรูฟสวยๆเลยครับ ตัวท็อปนะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ปุ่ม push start นะครับ กุญแจ keyless นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ อยู่ครบสภาพพร้อมใช้นะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS นะครับ ไมล์แท้แน่นอน 124,600 กิโลเมตรนะครับ รถสวยไม่เคยชนนะครับ push start กุญแจรีโมทนะครับ อยู่ครบแบบนี้ ภายในสวยมากๆนะครับ ดูแลมาดีสุดๆนะครับ ผ่อน 4,500 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปีเครดิตดี รอรับรถได้เลยนะครับ หรือจะเหลือเงินกลับบ้าน 3-4 หมื่นก็จัดให้ได้นะครับสำหรับคนที่เครดิตดี ออกรถ0บาทได้เลยครับ 229,000 บาทนะครับ ภายในงามๆนะครับ กับ 5 ประตูสปอร์ต ตัวท็อปสรุป 2.0 นะครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะครับ มาชมดูเช็คดูได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส และก็ไมล์น้อยๆ แบบนี้นะครับ ดูแลมาดีมากๆนะครับ ไม่เคยชนนี่คือแจ่มเลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ยางดอกเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ ผมคัดและเช็คมาเรียบร้อย มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับรับรองไม่ผิดหวังนะครับ เราคัดรถสวยมาฝากสมาชิกที่ชอบและสนใจในมาด้านะครับ นี่เลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สปอตไลท์ครบนะครับ สีสวยรอบคันเงางามขัดเคลือบให้เรียบร้อย Mazda 3 Sport สรุปปี 2013 ครับ พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้หรือไม่ก็ลองพิจารณานะครับ ใครชอบ 5 ประตูทรงสวยๆ แนวสปอร์ต มาเลยครับกับ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วน ที่สำคัญคือรถสวยจัดสภาพงามจัดและก็ไม่เคยชนนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราเน้นๆ ลงในช่องหามาฝากเลยครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นผมคัดให้เช็คให้ รวมถึงกล้าการันตีครับว่าไม่เคยชน การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย การันตีครับงามๆแบบนี้นะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ กุญแจรีโมทอยู่ครบ 2 ดอก ปุ่ม push start นะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ซันรูฟนะครับ โอ้โห งามจัดสภาพดีจัด โทรเจรจาสอบถามมาเลยครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งาน ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ รายละเอียดของส่วนลดในอื่นๆ ก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ หรือเข้าไปในกลุ่มของเขาก็ได้นะครับกับ Mazda 3 นะครับ ส่วนเรื่องการคัดเช็คสภาพนี่ขอเป็นหน้าที่ผมครับ ผมคัดและเช็ค งามๆมาฝากนะครับ การันตีครับว่าไม่เคยชน รถสวยสภาพนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นให้กับสมาชิกไปเลยครับ 229,000 บาทนะครับ ตั้งใจมาซื้อได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังกับราคาและสภาพที่เปิดให้นะครับ งามจัดดีจัดชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ และก็จัดส่งให้ได้ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ลองหาข้อมูลเทียบเคียงราคา หรือลองเช็คข้อมูลส่วนงานที่ผมลงในช่องดูก่อนก็ได้นะครับ ก็นำมาฝากแล้วนะครับ พิจารณาจับจองกันได้เลยครับ จองได้ทันทีนะครับ รับประกันได้รถทุกกรณีครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง รถสวยไม่เคยชนนี่คือสิ่งที่ดีและคัดมาอย่างดีนะครับ